วันนี้เราอยู่กันที่กิจกรรม Toyota Carnival เราจะไปพบผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทองคำแท่ง สามสิบ บาท มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ไปพบกับผู้โชคดีกันได้เลยนะครับ
ผมร้อยตำรวจตรีธวัช สุริยโชติ เดิมปกติเป็นคนแม่สายโดยกำเนิดแล้วครับ ทั้งคู่ทั้งภรรยา เป็นคนแม่สายโดยกำเนิด
ค่ะ ดีใจมาก ไม่เคยได้รับรางวัลใหญ่ ชิ้นนี้ใหญ่ที่สุด
อ๋อใช่ฮะใช่ รถโตโยต้าโคโรนา เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปี เอาให้ลูกสาวใช้ที่เชียงใหม่นะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ รถโตโยต้าคันใหม่ที่ว่าสาเหตุมันก็จากน้ำท่วม รถคันเก่าใช้ไม่ได้เลย ขายซากให้บริษัทประกันไปเลยครับ ถึงมาเปลี่ยนใช้โตโยต้ารุ่นนี้ครับ ที่ผ่านมานี่ก็สาเหตุจากน้ำท่วมแล้วก็เสียหายไปจำนวนมากครับ
น้ำท่วมเสียหาย ของใช้ในบ้านเสียหายหมดเลย เป็นตู้เย็นเตาแก๊ส เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างกับน้ำหมดแล้ว
ก็เลยตัดสินใจไปถอยโตโยต้าคันนี้ออกมาเลย
โชคดีครั้งใหญ่ในชีวิตเลยค่ะ